เรามาชมหมู่บ้านนักกีฬา ของกรุงโตเกียวนะครับ เมื่อปี 2563 มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หมู่บ้านนี้เขาแบ่งเป็นย่านๆนะครับ อย่างเช่น ฮารุมิแฟลกเนี่ยครับ อันนี้เป็นพื้นที่เฉพาะตรงบริเวณนี้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยครับก็คือหมู่บ้านนักกีฬาครับ อันนี้ฮารุมิแฟลกนะครับ มาถึงอันนี้นะครับ ชื่อ Sun Village ตรงนี้นะครับ Sun Village แต่ว่าบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยครับยังแยกเป็นนี่ Park Village อันนี้ Port Village นี่ Seaside นะ Sea Village นะครับอันนี้ใกล้ทะเล หมู่บ้านนักกีฬานี้เนี่ยครับมีพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยตั้ง 440,000 ตารางเมตรเลยนะครับ แล้วก็ให้สำหรับนักกีฬาพักได้ประมาณ 11,000 คนครับ 11,000 คนนี่มัน อาจจะน้องๆอำเภอแล้วเนี่ยนะครับ นะแต่ว่าโชคร้ายนะครับ ช่วงปี 2563 นั้นเนี่ยปรากฏว่า โควิดครับนะคนก็อาจจะมาพักกันน้อยหรือมา แข่งขันกีฬากันน้อยกว่าปกติครับ นะน่าเสียดาย หมู่บ้านนักกีฬานี้เนี่ยนะครับเขาสร้างกันที่อ่าวโตเกียวเลยครับ บริเวณนี้เรียกอ่าวโตเกียวนะครับ ดังนั้นถึงแม้ในกรุงโตเกียวจะมีพื้นที่ แทบจะไม่เหลือแล้วเนี่ยครับเขาถมทะเลมาสร้างครับ ถ้าเป็นบ้านเรานี่พวก NGO คงโวยวายใหญ่นะครับ กลัวว่าสิ่งแวดล้อมจะเสียหาย ไม่ต้องกลัวครับ นะยิ่งพวกกลัวโลกร้อนขึ้นสมองเนี่ยครับคงรีบบอกเลยครับว่าโอ้ยอย่างนี้เดี๋ยวต่อไปน้ำท่วมโลก อันนี้อยู่ไม่ได้แน่นอนเนี่ยไปโน่นเลยครับ อันนี้ไม่ใช่ความจริงนะครับ นี่คืออาคารอะไรเอ่ยเนี่ย เป็นอาคารดับเพลิงครับ นะข้างบนเป็นที่จอดฮอด้วยแหม เผื่อไว้นะครับว่าเกิดไฟไหม้ จากเมือง นักกีฬาโอลิมปิกนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นอ่าวโตเกียวครับ นี่ใจกลางของโตเกียว แล้วก็ นี่คือ Rainbow Bridge นะครับ สวยดีนะครับ Rainbow Bridge บริเวณนี้ก็เป็นสนามกีฬานะครับ มีห้องน้ำสาธารณะเรียบร้อยด้วยครับ มาชมภาพเต็มๆของสนามกีฬา และหมู่บ้านนักกีฬานี้นะครับ มาดูบรรยากาศกันอีกรอบนะครับเนี่ย ท่าทางบรรยากาศดีครับ สนามเด็กเล่นของเขาก็เท่ใช่ย่อยนะครับว้าว น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ หมู่บ้านแห่งนี้นะครับแต่เดิมมี 21 อาคารครับ ความสูงก็อาจจะ 14-18 ชั้น แต่ที่เราเห็นข้างหน้าสูงๆนั่นแหละครับกำลังสร้างใหม่ครับ เพื่อรองรับ ชาวกรุงโตเกียวให้มาอยู่กันเพิ่มเติมครับ ถึงแม้ประชากร ของญี่ปุ่นจะลดลงนะครับแต่ความต้องการที่อยู่อาศัยกลับเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าคนแบ่งกัน เป็นครอบครัวเดียวหรือว่าเป็นครอบครัวพ่อแม่คนเดียวหรือคนโสดอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ทำให้ขนาดครัวเรือนมีเล็กลงไปเรื่อยๆครับนี่ก็คือศูนย์กลางเมืองนะครับ ใจกลางเมืองของหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกนะครับซึ่งตอนนี้ก็มาทำเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับกรุงโตเกียวครับ เราจะเห็นได้ว่ามีศูนย์การค้า มีอาคารแปลกๆเนี่ยนะครับอยู่ในบริเวณนี้ครับที่นี่ก็จะมีท่ารถนะครับ รถไฟฟ้า นะเพื่อเราจะได้เดินทางไปทำงานต่างๆได้สะดวกนะครับ นี่เป็นการพัฒนาเมืองในเมืองอีกที่หนึ่งนะครับ น่าสนใจไหมครับนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกกรุงโตเกียว 2020 นะครับเสียดายเกิดโควิดขึ้นมาซะก่อน ที่บ้านเราก็มีนะครับมีหมู่บ้านนักกีฬาแหลมทองเนี่ยสมัยก่อนเป็นกีฬาแหลมทองนะครับสร้างที่หัวหมากใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนก็เลยกลายเป็นเคหะชุมชนของการแข่งชาติไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราไม่ได้ถมทะเลเรายังมีที่ว่างอีกเยอะที่จะสร้างได้ครับ